ครับผมวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ คนนี้เป็นผู้ใช้พาราไวท์นะครับก็คือคุณนันทวิทย์นะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าอะไรครับตรงนี้
บ้านทุ่งหนองแห้ง
บ้านทุ่งหนองแห้งนะครับผมอันนี้
บ้าน อำเภอย่านตาขาวนะครับจังหวัดตรังนะครับ
อันนี้คือผู้ใช้จริงอันนี้เราใช้มากี่วันแล้วฮะเป็นระยะเวลาเหมือนว่า
ผมใช้มาประมาณเกือบสามปีแล้วครับ
อืมสามปีนะ
เกือบสามปีแล้ว
ถ้าใช้ตัวเนี้ย สวนยางตัวเนี้ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือสวนที่เราใช้พาราไวท์
ใช่ครับใช่
ตัวนี้คือทั้งหมดมันมีกี่ต้นกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้นี่ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับตรงนี้เพราะมันเป็น ไม่ใช่ยางผมนะครับเป็นยางของของเต้าแก่แต่ว่าเปิดใจ
อ่า อ๋อ ครับผม
เปิดใจให้ให้บำรุงกับพาราไวท์
อ๋ออันนี้ร้อยร้อยกว่าต้นเองนะครับผมมาถามปัญหาว่า ก่อนที่จะใช้พาราไวท์เนี่ยสวนยางเนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้าง
ก็ก็แปลงนี้นะครับแปลงนี้หยุดหยุดมาสี่ปีนะครับแล้วก็ได้เปิดกรีดตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ใช้บำรุงมา ตลอดบำรุงมาต่อเนื่องนะฮะ
อ๋อนี่ฮะใช้มาตลอดเลยนะฮะก่อนที่เราจะมาใช้เนี่ยเราเราเจอปัญหาอะไร
ต่อเนื่อง ไม่ออกนะครับมันไม่ออกแล้วก็เปลือกจะแข็งบำรุง กับไอ้ทางดินก็มันไม่เห็นผลเท่าที่ควร
อ๋อ
นะครับ ก็เลย
ก็คือ ก็ก็คือเราเราหาสิ่งต่างๆมาเสริมกับสวนยางตรงนี้แล้วแล้วก็ปัญหาก็เขาก็คือมันไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเรามาเจอพาราไวท์ได้ยังไง
ก็เปิดเปิดดูนะครับเปิดดูในในโทรศัพท์ก็เห็นเพจเพจของพาราไวพัทลุงพัทลุงแล้วก็ก็ลองลองลองสั่งมาใช้ดู
ตรงนี้ อ๋อครับ อืม
ลองสั่งมาใช้ดูนะครับ
ก็สั่งมา แล้วก็ตอนแรกก็คือสั่งมาจากน้องเอกเนาะ
เออใช่ครับใช่ใช่เอกลักษณ์เอกลักษณ์ครับพาราไวท์ตรัง
อ่าสั่ง อ่าเอกลักษณ์ครับผมแล้วก็สั่งมาใช้ตรงนี้ก็ใช้ไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
ก็เกิดผล หน้ายางก็มี อ่าก็คือการตอบโจทย์นะก็คือมีการเสริมเปลือก
ใช่ครับใช่
มีเปลือกนิ่มน้ำยางเพิ่มไหม
น้ำยางเพิ่มครับน้ำยางเพิ่ม
น้ำยางเพิ่ม อืม
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณเพิ่ม
อ๋อ
แล้วก็เปลือกเปลือกตรงนี้จะนิ่ม
เปลือกนิ่มเนาะ
นิ่มใช่ครับ
น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดีไหมครับ
เปอร์เซ็นต์ดีมากครับจากปกติ
เป็น
สามสิบตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบห้า
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ดีมากครับพาราไวท์
คุณนันทวิทย์ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนในพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่าอะไรครับที่ได้เราเราได้ตัดสินใจมาเป็นตัวแทนในตรงนี้
ก็คือมองเห็นนะครับมองเห็นโอกาส
อ่าครับ
นะมองเห็นโอกาสแล้วก็ได้นั่งคุยกับ
อืม
พี่น้องชาวสวนยางหลายๆท่านก็บ่นนะครับปัญหาเรื่องยางไม่ออกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับแล้วก็ได้บอกต่อพี่ๆน้องๆนะครับรอบๆบริเวณแล้วก็
อ่า อ๋อ
ก็เลยทำเป็นอาชีพ
อ๋อเป็นก็คือมันว่าเรามีรายได้หลักอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาพาราไวท์มาเป็นอาชีพเสริมนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
ลองดูนะครับท่านใดที่มีอาชีพอยู่ก็คือเป็นรายได้หลักอยู่แล้วแล้วก็หาพาราไวท์เหมือนคุณนันทวิทย์นะฮะเป็นรายได้เสริมอีกหนึ่งอาชีพก็คือพาราไวท์
ครับ ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยว ผมก็อาจจะเหมือนว่าเดี๋ยวให้คุณนันทวิทย์ฝากนิดนึงนะฮะว่าตรงนี้ในพื้นที่ของจังหวัดตรังหรือพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้นะฮะถ้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อคุณนันทวิทย์ได้ ชื่อเล่นหน่อยฮะตรงนี้
บางปูนะครับบางปู
อ่า บางภูนะผมนี่คือบางภู
บางปูปารวยานขาวนะครับจังหวัดตรัง
พาราไว้ย่านตาขาวอ่าเฟซบุ๊กอะไรฮะ
เฟซบุ๊ก นันทวิทย์พาณิชย์นะครับ
อ่าครับ
เฟซบุ๊กนันทวิทย์พาณิชย์เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก
อ่าครับผม
เจ็ด หก เก้า หก แปด เจ็ด สี่ นะครับ
อ่าท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็ตัดสินใจก็ทักทายเข้ามาหาได้นะครับผมอันนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับผมบางภูครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ